สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับอยู่กันในเกม Pokemon PVP กันนะครับวันนี้มาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมใหม่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ติดตามได้เลยในคลิปนี้ครับก่อนจะรับชมคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกัน ก็เปิดมาเนี่ยก็เจอโปรโมชั่นเติมเงินนะฮะคูณ150เท่าบวก 30% นะพร้อมอัปเดต skin ใหม่นะครับเป็น skill ใหม่ก็แจกตัว เมกาไคลอสนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับมันได้จากตรงไหนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคก็เริ่มต้นจากการกิจเติมคูณ150เท่าก่อนนะบวก 30% นะครับ ก็ อันดับแรกเลยนะครับให้ทุกคนมาที่ กิจกรรมจำกัดเวลานะครับ กิจกรรมจำกัดเวลาเนี่ยนี่ครับมันจะมีคำว่าสะสมใช้จ่ายนะครับของเดือน2นะฮะเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 10,000 point 10,000 coin เนาะ ก็ได้รับไปเลยจะเป็นพวก กล่องสุ่มทองกล่องสุ่มเพชรต่างๆน้ำยาอัพ EXP เบนโตะต่างๆอุปกรณ์อัปเกรดเนาะ แล้วก็ 90,000 เนี่ยจะมี S Plus 3 กล่องนะครับ ตั๋วดาว101ไล่ลงมาเนี่ยก็จะเป็นพวกกระเป๋าฉายาอุปกรณ์อัปเกรดต่างๆ นะครับ นี่รวมไปถึงตรงนี้นะครับ300,000 coin นะครับได้มูเกนไดนา1ตัวนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็พวกชิปพวก rune ต่างๆแล้วก็นี่เลยนะครับตรง 600,000 600,000จะได้เป็นเมกาไคลอสนะครับผมตรงนี้เนาะ เมกาไคลอสเลื่อนลงมานะครับ มีกรอบรูปด้วยนะ ต่อมานะครับไล่ไปเรื่อยโหส่วนใหญ่จะเป็นเพชรว่ะ จะเป็นพวกเพชรนะฮะ หินอัปเกรดอาวุธนะครับอันนี้เป็นตัวอัปเกรดอาวุธชมพูนะอันนี้จะเป็นอาวุธ เทพนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อัปเกรดอย่างละ3 4 หมื่น 5 หมื่น โอเคค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ ประมาณนึงนะครับตรงนี้เนาะ โอ้ได้ตัวละคร2ตัว3ตัวนี่หว่าเยอะมากนะครับ หลายก็ตามได้เลยสูงสุดคือ1 ล้านนะฮะ ถ้าเราใช้ point ครบ1 ล้านเราก็ได้ไปเลย โอเคเนาะ ถัดมานะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูก่อน กิจแรกเลยก็คือเติม150เท่าถูกไหมครับ อันที่2ก็จะมีกิจใช้จ่ายสะสมเดือน2นะครับผม เดี๋ยวขอเช็คหน่อยนะแป๊บนึงนะ มันเหมือนมันจะมี skin ใหม่ด้วยนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ แต่ผมไม่น่าจะมีตัวละครมีอยู่ครับนี่ไง เดี๋ยวขอดู skin หน่อยนะครับไปที่ ตรงไหนเนาะ ตัวไคลอสเนี่ยก็คือได้รับจากการใช้ point เนาะ การใช้ coin เท่าไหร่600,000แล้วนะโอ้ยผมก็มี600,000พอดีอ่ะ เอาไงดีวะคิดก่อนนะครับเราจะใช้600,000เลยไหมแล้วใช้กับอะไรดีนะฮะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราได้ตัว Mega นะครับ ตัวไคลอสมันไม่ใช่ตัว shiny นะตัว shiny มันจะเป็นอีกตัวหนึ่ง ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยจะเป็นตัว shiny นะครับ ตัว shiny เนี่ยมันไม่มี skin นะครับ เนี่ยผมให้ดูตัว shiny เนี่ยมันไม่มี skin มันมีแต่ตัวธรรมดานะครับ เนี่ยตัว shiny มันจะไม่มี skin คือมันมีของมันอยู่แล้วนะครับเห็นปะ ไอตัวที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ย600,000 coin เนี่ยก็คือเป็นตัว Mega ธรรมดาไม่มี shiny นะครับ โอเคแล้วถัดไปนะครับก็ Season Pass ที่9นะครับมาแล้วนะครับเรียบร้อย อันนี้จะเป็น Season Pass ที่9นะครับอัปเดตใหม่ มีโปเกมอนแจกด้วยนะตรงนี้ก็ จะเป็นหมาโร่นะที่ผมเห็นนะถึงตัว นะครับมีกรอบรูป season 9นะครับ ไล่ลงมามีอะไรเพิ่มอีกไหมพวกหินอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆเนาะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่ไหนนี่อะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ มันคือถุงอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อ๋อถุง skin โอเค ไล่ไปเรื่อยๆนะครับลากยาวไป น่าจะประมาณ400เหมือนเดิม ส่วนใหญ่นะครับ Season Pass ที่อัปเดตช่วงหลังๆเนี่ย จะได้แค่ตัวเดียวนะ แล้วก็เอาแต้มดาวแฉกสีทองกับสีเหลืองเนี่ย เอาไปแลกตัวละครเพิ่มเติม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะใช้ coin เท่าไหร่ในการปลดเลเวล400นะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่กดซื้อพาสปอร์ตกันก่อน ก็เริ่มต้นจากนี้ 10,000 เนาะ 10,000 จะได้เลเวล20นะครับ แล้วก็ปลดล็อกแถวล่างด้วยนะ เนี่ยปลดล็อกแถวล่างด้วยนะครับเลเวล10ปลดล็อกแถวล่างหมดเลย เราซื้อ EP ต่อนะครับเมื่อกี้ 10,000 เนาะ ถ้าเราซื้อ 5,000 จะได้เลเวล321เลย ตึ้มเรียบร้อย สบาย ถ้าเราซื้ออีกหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือประมาณ 2,700 ถูกไหมครับก็ เดี๋ยวผมซื้อ1,000 ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ 10,000 บวก 20,000 นะครับเป็น 12,000 ถูกไหมครับไอ้ขออภัย 10,000 บวก 5,000 เป็น 15,000 ซื้ออีก1นะครับเป็น 16,000 เนาะ 16,000 นะ แล้วก็ซื้อต่ออีกอันนึงเอาแค่700 16,700 นะครับ 16,700 คุณจะได้รับ Season Pass Level 400 ไปเลยเพราะนั้นเนี่ย คนที่สมัคร ID ใหม่นะครับเล่นครั้งแรกเนี่ย จะได้ point ไปเลย 20,000 อยู่แล้วนะฮะ 10,000 ได้จากการสมัคร ID ใหม่นะครับอีก 5,000 เนี่ยได้จากการที่เราไปกดแชร์โพสต์ในเพจเกม3โพสต์รับไปเลย 5,000 แล้วก็อีก 5,000 เนี่ยนะครับมันจะได้รับจากการกดโค้ดนั่นเองซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปแนะนำไปแล้วว่ามีโค้ดอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวผมจะรับทันทีเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับผมได้ สมาซันต้ามานะครับ อันนี้จะเป็นสายแทง แล้วก็ถามว่าคุ้มไหมผมก็มองว่าคุ้มนะครับแค่ 16,000 เอง 16,000 นะครับได้ S พัท1ตัวเลยนะ ก็คือเป็นตัวซามาซันต้านะครับได้ทอง305ล้านได้เพชรตั้ง100,000นะ108,000แล้วก็ได้อุปกรณ์อัปเกรดตัวละครอีกโคตรเยอะแล้วก็กรอบรูปนะครับ season pass ด้วยกรอบรูป2อันถือว่าคุ้มอยู่นะผมมองว่าใช้ได้แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยมันได้ ตัวสัญลักษณ์ดาวแฉกสีเงินกับสีทองมาซึ่งมันเอามาแลกของตรงนี้ได้ซึ่งเราสามารถแลกเป็นมาชโดได้นะครับ100แต้มอ่ะแลกมาชโดได้นะครับ แล้วก็200แต้มเนี่ยแลกเป็น Shiny Mega Bangilas ได้แล้วก็อีก200แต้มแคริโอ ลูสเลดได้แล้วก็อีก150แลกเป็นโซกาเลโอได้เพราะนั้นเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะผมมองว่าใช้ได้เลยก็คือว่าง่ายเลย 16,200 point หรือ200 coin เนี่ยเราจะได้รับนะครับ S พัทถึง5ตัวเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะตรงนี้ก็ ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับก็มาลองดูได้ตรงนี้นะครับ ผมรับของในกระเป๋าแป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้น่าจะเป็นของรางวัลอัปเกรดเซิร์ฟมั้ง มีปะ ไม่มีนะครับโอเค รับของก่อน ได้วันละ 30,000 กว่าๆประมาณนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะตรงนี้นะ หลักๆเราก็ทำ quest นั่นแหละครับไล่ทำ quest ไปเป็น quest รายวันทั่วๆไปอยู่แล้วนะฮะ จัดไปเลยตรงนี้ง่ายๆ เอา โอเคกดไปอีกทีนึงครับ โอเคแล้วกดไปอีกอันนี้เรากดรับได้เลยนะ อันนี้ก็กดอัตโนมัติได้นะครับตรงนี้ นี่แหละก็เรียบร้อยนะฮะ หลักๆเลยก็จะมีตัว เมกาไคลอสนะครับเป็น skin ใหม่แล้วก็ season pass 9แล้วก็รางวัลสะสมใช้ coin เดือน2แล้วก็กิจเติมคูณ150เท่าบวก 30% นะครับก็ลองมาเล่นกันดูได้ตรงนี้นะฮะก็เป็นกิจกรรมที่ ผมจะบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับตรงนี้เนาะ ทีมที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับพลัง215ล้านนะ ก็ถือว่าตันๆ max ไป ไอ้พวก coin ที่เราใช้ไปก็ มาหมุนวงล้อนะครับเอาพวกกล่อง S Plus หรือเพชรก็ได้ ในนี้ได้ 10,000 ได้ S Plus ด้วยนะครับได้พัส3กล่องเลยนะ คือผมมีตัวละกล่องตัวละครเยอะมากนะครับอันนี้เราใช้ point ไปเราใช้ coin ไปแล้วก็รับของรางวัลได้นี่พวก slot ball อย่าลืมเข้ามาร่วมเล่นกันด้วยนะครับรับไปเลย นี่รับของยังเยอะเลยนะครับ เมื่อกี้เราใช้ไป 16,000 ใช่ปะล่ะ รับของไปเลยนะครับง่ายๆนะครับ ชิวๆรับไปเลยนะตรงนี้ของดีทั้งนั้นเลยนะที่เหลือก็เก็บเอาไว้แลกได้ตามปกตินั่นเองนะครับ เนี่ยพวกนี้แลกไปได้เลยนะครับตามปกติเลยนะฮะ บอสโลกนะครับ ลองลง damage ดูก็ได้นะครับจัดมา215ล้านนะครับตรงนี้ แล้วครับไป นี่อันนี้คือตัว meta ผมนะผมเล่นอยู่5ตัวนะไม่เปลี่ยน โอเคตามนั้น skill โจมตีเท่าไหร่วะเนี่ย เปิดมาก็แบ็คได้ตีก่อนเลยเหรอ นั่นไง โอเค400กว่าล้านนะครับ ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าตัว damage หลักๆของเราคือเมกามีทูไว นี่ครับ 3,000 ล้าน โคตรแรงนะครับ โคตรโหดเลยฮะ มาถึงก็ขึ้นฉาดแล้วนะครับสบายๆนะ เดี๋ยวดูดิว่าเท่าไหร่อยากเห็น สตรีใหม่หรือเปล่านะครับ จัดมาจัดมา มันรอนานนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าเราสู้แล้วเรารอกดครับ เฮ้ยเยอะแม่งโคตรเยอะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านอีกเฮ้ย9 ล้าน29 900เฮ้ย278,929 ล้าน378,792บ้านะ200,000 ล้านโอ้ เฮ้ยเกินไปเปล่า <laughs> damage นรกจริง <laughs> โคตรโหดเลย แต่ว่าเชื่อผมไหมมีคนโหดกับผมอีกเดี๋ยวดูดิ เห็นไหมมีคนโหดกับผม โอ้โหกี่หลักวะเนี่ย หน่วย10ร้อย เฮ้ยเยอะกว่าเรานิดเดียวเองนะเดี๋ยวเราลองดู damage ถัดไปดิ ของเรามัน270,000 ล้าน โอ้โหแม่งอย่างโหดเลยครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมลงแล้วได้ damage เยอะขนาดนี้นะ <laughs> เวอร์เนี่ยจริง มันเวอร์เกินจริง จะตีใหม่เปล่า หรือว่าโหดแค่ครั้งเดียว ดูท่าแล้วเหมือนจะโหดครั้งเดียว ลอง อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เย้สถิติใหม่ครับ 287,319 ล้านโอ้โหเย้ยสถิติใหม่ อันดับหนึ่งเลยปะเนี่ยเหมือนผมจะเห็นว่าเป็นอันดับหนึ่งนะ เฮ้ยยังไม่แซงอ่ะโอ้โหขายนิดเดียวอ่ะ ดูดิ ขายแค่นิดเดียวอ่ะ เราจะเบียดเขาขึ้นมาแล้วอ่ะโอ้โหดูดิ นิสัยวะ ใช่ไหม นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับโอ้โห ประเด็นคือ อีกแค่ประมาณแสนเดียวอ่ะไม่ได้น้อยๆนะ มาลองดูอะไรอีกรอบนึงผมเอาแค่3รอบพอนะ แต่ว่าคิดว่า damage 280,000 ล้านเนี่ยถือว่า damage นรกมากมันเป็น damage สะสมทุกคนไม่ต้องตกใจ แต่จริงๆมันก็ได้แค่ประมาณ1,000 ล้านมันไม่ได้ถึง200,000 ล้านหรอกมันเวอร์ไปอย่างนั้นแหละ เคสถิติใหม่ <laughs> 294,000 ล้าน แล้วกูขึ้นที่หนึ่งเลยครับ <laughs> ที่หนึ่งว่ะ ที่หนึ่งว่ะ ขอดูอีกรอบนึง คือ อยากดูว่ามันฟุกหรือเปล่านะ บ้าบอนะฮะ บ้าไปแล้ว เกือบ300,000 ล้านอะ แม่งเอ้ย ตัวเลขอย่างงบประมาณ <laughs> เยอะมากนะครับ แม่งไม่เคยตีแรงขนาดนี้มาก่อน แล้วก็ไม่ค่อยได้มาตีบอสโลกด้วยนะครับ เอาดิ ผมว่าไม่ถึงแล้วรอบนี้ เต็มที่ก็ได้นั่นแหละ 290,000โอเค ประมาณนี้โอเคครับ ก็ก่อนจะจากกันครับ รบกวน ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดี